กว่า สิบเอ็ด ปีที่บริษัทสถานีรีไซเคิล วงพาณิชย์สุวรรณภูมิ จำกัด ดำเนินธุรกิจบริการทำลายเอกสารความลับ และเอกสารข้อมูลสำคัญต่างๆ มีศูนย์ทำลายเอกสารที่เป็นความลับ ทำลายด้วยเครื่องจักรอันทันสมัย นำเข้าจากต่างประเทศ รวมไปถึงบริการซื้อ ขาย คัดแยกวัสดุที่ไม่ใช้แล้วเพื่อรีไซเคิล โดยบริษัทเริ่มก่อตั้งขึ้น ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดย คุณอิทธิกร ศรีจันบาน กรรมการผู้จัดการ โดยบริษัทได้ร่วมมือกับสำนักงานเขตลาดกระบัง และกรุงเทพมหานคร ในการแก้ปัญหาขยะ เพื่อให้เกิดการรีไซเคิลและหมุนเวียน ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และมีการขยายกิจการ การให้บริการภาคส่วนของประเทศไทย เช่น โรงอัดกระดาษวงพาณิชย์ฉลองกรุง ท็อปซีเคร็ต วงพาณิชย์ปราจีนบุรี วงพาณิชย์โคราช และหาดใหญ่ บริษัทสถานีรีไซเคิล วงพาณิชย์สุวรรณภูมิจำกัด มีบริการทำลายสินค้าหลายประเภท อาทิ บริการทำลายเอกสารความลับ บริการทำลายสินค้า บี โอ ไอ บริการทำลายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ บริการทำลายสินค้าที่ไม่ผ่านมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก บริการทำลายฝา ซอง หลังชิงโชค เพื่อนำมารีไซเคิล และเอกสารสำคัญของทางราชการ อีกทั้งเรายังบริการทำลายเอกสารทั้งในและนอกสถานที่ ซึ่งเป็นบริการใหม่ของบริษัท เป็นการทำลายเอกสารแบบ Top Secret Document Destruction บริการที่สะดวกรวดเร็ว และทำลายเอกสารด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย มั่นใจปลอดภัยห่วงใยสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด และ เอส จี เอส มีใบรับรองรับประกันการทำลาย พร้อมรูปถ่ายในการทำลายสินค้า ท่านสามารถเข้าสังเกตการณ์ในทุกขั้นตอนการทำลายได้ เรายังมีบริการรถจัดเก็บที่ควบคุมการทำงานด้วยระบบ จี พี เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจึงมั่นใจได้ว่า เอกสารความลับของคุณจะไม่รั่วไหลแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทยึดมั่นที่จะมุ่งเน้น นโยบายความเป็นส่วนตัว ข้อมูลที่ให้จะถูกเก็บเป็นความลับ ซึ่งในปัจจุบันทั้งหน่วยงานราชการและเอกชนเริ่มให้ความสนใจ เกี่ยวกับการทำลายเอกสารอย่างถูกวิธี ทำให้รับประกันได้ว่า เอกสารความลับของหน่วยงานท่านจะไม่รั่วไหล ไปสู่บุคคลภายนอกอย่างแน่นอน หน่วยงานที่ให้ความไว้วางใจใช้บริการของเรา จะมีทั้งในส่วนของภาครัฐ ภาคเอกชน ออฟฟิศ สำนักงาน มหาวิทยาลัย โรงเรียน กรมสรรพากร สถานกงสุล โรงพยาบาล ธนาคารชั้นนำต่างๆ ความลับคือความลับ เอกสารของคุณจะเป็นความลับตลอดไป บริษัทสถานีรีไซเคิล วงพาณิชย์สุวรรณภูมิ Top Secret Document Destruction โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง และ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดเก้า หกศูนย์เก้าแปด เว็บไซต์ วงพาณิชย์ ดอท แบรนเด็กไดเรกทอรี่ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ที ขีด ซีเคร็ต ห้า ดอท คอม